รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปติดตามกันให้ได้นะครับแล้วก็เรียนเชิญในการติดตาม Money Plus Special ทาง Facebook Live ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปติดตามกันให้ได้นะครับแล้วก็เชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ด้วยจะได้เป็นทางเลือกในการที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากกันขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Money Plus ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับสิทธิพิเศษมากมายอาทิส่วนลดพิเศษสำหรับงานสัมมนาแบบ Exclusive พร้อมรับข่าวสารด้านการลงทุนสรุปหุ้นเด่นและสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Money Plus สมัครเลยทาง ไลน์ หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า คุณผู้ฟังครับข่าวดีจากธนาคารออมสินสินเชื่อเคหะโฮมโลนจากธนาคารออมสินซื้อสร้างต่อเติมซ่อมแซมไถ่ถอนจำนองให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามเดือนเฉพาะกรณีซื้อปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมและผู้กู้ประสงค์ทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าธรรมเนียมสามอย่างค่าบริการสินเชื่อค่านิติกรรมสัญญาค่าประเมินโดยยื่นคำขอกู้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสองอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเมษายนนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเอาละครับมาถึงคำถามให้ร่วมกิจกรรมประจำวันนี้มาถึงคำถามที่ให้คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับคำถามถามว่าสินเชื่อเคหะโฮมโลนจากธนาคารออมสินให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานกี่เดือนครับคำถามถามว่าสินเชื่อเคหะโฮมโลนจากธนาคารออมสินให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานกี่เดือนระหว่างข้อหนึ่งนานสามเดือนข้อหนึ่งนานสามเดือนหรือข้อสองนานห้าเดือนหรือข้อสองนานห้าเดือน ถ้าทราบคำตอบและด่วนนะครับ ส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ แต่ก่อนจะตอบคำถามนะครับว่าเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสอง ให้ช่วยใส่ keyword นะครับ keyword ประจำสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องธุรกิจรายย่อยออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร เรื่องธุรกิจรายย่อยออมสินดูแลคุณมากกว่าใครจากนั้นจึงค่อยตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองนะครับตามด้วยชื่อและนามสกุลของท่านลุ้นสองรางวัลประจำวันนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องขายของออนไลน์รวยได้รวยดีและกระปุกออมสิน Power Power Up Your Life จากธนาคารออมสินนะครับส่วนรางวัลที่สามครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Life Balance เรื่อง Adventure China เก่งภาษาจีนฉบับพูดกินเที่ยวนะครับและกระปุกออมสิน Forward Power Up Your Life จากธนาคารออมสินทั้งหมดนี้รวมสามรางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับผมเชิญคุณกิติชาญศิริสุขอาชาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณกิติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บางโบ๊บอกว่าถ้าจะให้ดีอ่ะตอนปิดตลาดต้องเหนือหนึ่งหกสองศูนย์ให้ได้แล้วบรรยากาศมันจะผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยคุณกิติชาญเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าระดับ หนึ่งหกสองศูนย์ นี่เป็นระดับสำคัญนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลาดบ้านเราเนี่ยยืนขึ้นมาเหนือระดับ
ครับ
หนึ่งหกสองศูนย์ ได้ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็หลุดลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะซึ่งถ้ายืนอยู่ได้เนี่ยนะครับก็ยังมีลุ้นต่อเพราะว่า
อืม ครับ
ตลาดยังไม่เป็นขาลงซะทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าลุ้นไหมต้องลุ้นและก็ควรจะปิดตลาดวันนี้ให้เหนือหนึ่งหกสองศูนย์ได้ทำได้นี่สวยเลยนะครับคุณกิติชาญนะ
ครับผม
นะครับการที่ต่างชาติยังขายสุทธิเมื่อวานบอกๆไปอีกพันกว่าล้านเนี่ยนี่คืออาการที่สะท้อนอะไรได้บ้างครับคุณกิติชาญครับ
ครับก็คงสะท้อนความไม่มั่นใจการเลือกตั้งของประเทศไทยเราเองพรรคไหนจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ที่สำคัญก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะมีเสียงมากเพียงพอที่จะสร้างให้รัฐบาลมีเสถียรภาพในการที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆออกมาได้หรือไม่อันนั้นเนี่ยผมคิดว่านักทุนต่างประเทศเองน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะกลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ครับหมายถึงว่าถ้าต่างชาติจะกลับมาก็ต้องไปลุ้นอีกทีหลังเลือกตั้งแล้วค่อยว่ากันอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณกิติชาญ
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเนี่ยตลาดจะมีโอกาสเป็น sideway ถึง sideway down หรือถ้าจะขึ้นก็ขึ้นได้ไม่ไกล ภาพแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับคุณกิติชาญ
ครับผมน่าจะยังซึมๆอยู่ถ้าดูจากปัจจัยในประเทศแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆปัจจัยในต่างประเทศเกิดดีขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของสงครามการค้าจับพลัดจับผลูตกลงกันได้เลยอันนี้ก็เป็นข่าวบวกเลยนะครับแต่ถ้าปัจจัยภายในคงรอเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
อ่า ครับ ครับถ้าพูดถึงปัจจัยภายนอกดีแล้วครับคุณกิติชาญอยากจะให้ช่วยไล่เลียงตามเข็มนาฬิกาจากวันนี้ไปเลยสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเปิดฉากแล้วนะฮะในวันนี้นะครับแล้วก็จนถึงวันพรุ่งนี้นะฮะค่ำๆจะพอทราบอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดซึ่งตลาดก็คาดหมายกันว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่
อ่า
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
นะฮะหรือเรียกว่ากนง.เนี่ยนะครับ
อ่า
กนง.เองก็คงคงอัตราดอกเบี้ยไว้เช่นเดียวกันนะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคงรอดูทิศทางนะว่าหลังเลือกตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะทิศทางต่างแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ก็ยังดูแล้วชะลอตัวนะฮะยังไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าดูเรื่องของตัวเลขส่งออกในเดือนมกราก็ออกมาไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
นะเศรษฐกิจโลกก็ดูยังไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
หลายๆสำนักก็เริ่มมีการปรับประมาณการ จี ดี พี ประเทศไทยลงดูแล้วทำให้ทางด้านของคณะกรรมการนโยบายการเงินยังไม่น่าจะรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้
ครับ
นะครับ
อ่า
ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งคืนวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตัวนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนางเทเรซาเมย์จะต้องมีการยื่นนะครับข้อเสนอในเรื่องของ
ครับ
Brexit เข้าสู่สภาเป็นการพิจารณารอบที่สามก็ต้องตามดูนะฮะว่าจะเข้าสภาได้หรือเปล่านะเพราะว่าข่าวเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าถ้าจะยื่นข้อเสนอกลับมาแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อหาอะไรเนี่ย
ครับ อ่า อ่า ครับ
นะฮะก็อย่ายื่นซะดีกว่า
อย่ายื่นเลย
ครับอ่าใช่ฮะเพราะยื่นมาก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
นะครับเพราะก็ต้องรอดูว่าจะยื่นไหมหรือว่าถ้าจะไม่ยื่นเนี่ยจะเลื่อนไปหรือเปล่าเป็นสัปดาห์หน้านะฮะซึ่งต้องทันก่อน deadline ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมซึ่งวันนั้นจะเป็นวันเส้นตายแล้วที่อังกฤษจะต้องออกจากยูโรโซนถ้าไม่มีข้อตกลงอะไรกันหรือไม่มีการเลื่อนนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ถัดมาก็ ยี่สิบสี่ มีนาคมวันสำคัญของประเทศไทยอาจจะต้องเข้าคูหานะครับออกมาแล้วเนี่ยจะต้องเห็นในเรื่องของภาพการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่ชัดเจนและมีเสถียรภาพนะอันนั้นน่าจะหนุนตลาดได้นะครับ
ครับ อ่าถัดไปสัปดาห์หน้ามีอะไรต้องลุ้นเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณกิติชาญ
ครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของไตรมาสแรกก็อาจจะต้องลุ้นได้ว่าเออกองทุนในประเทศเองจะมีการทำปิดงบประจำงวดหรือเรียกว่า
ครับ
window dressing หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆถ้าเราดูจากตลาดเองนะครับต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจริงๆตลาดเคยบวกขึ้นไปถึงประมาณเกือบ
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยจากจุดสูงสุดเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยนะฮะก็ลงมาลงมาประมาณ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ละจากจุดสูงสุด
ครับ
นะฮะทำให้ตลาดเราตอนนี้เนี่ยถ้านับจากต้นปีขึ้นได้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่า laggard หรือว่าปรับตัว underperform ในตลาดเพื่อนบ้านก็มีโอกาสที่ทุนในประเทศเองอาจจะเข้ามาซื้อหุ้นบางตัวพยุงให้ทางด้านของภาพตลาดเองเนี่ยอาจจะดูดีในปิดไตรมาสสามในสัปดาห์หน้าได้นะครับ
อ่า ครับ เอาละครับนี่คือไล่เลียงอีเวนต์สำคัญตามเข็มนาฬิกา ตั้งแต่วันนี้จนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับคุณกิติชาญครับแต่ว่าขอกรอบการเคลื่อนไหวทางเทคนิคเฉพาะช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้กรอบการเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงจะเป็น sideway ถึง sideway down ไปจนกระทั่งเลือกตั้งจบเลยหรือเปล่าครับคุณกิติชาญ
ครับก็น่าจะ sideway แต่ว่าก็คงขึ้นกับปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ
ผมให้กรอบกว้างนิดหนึ่งคือแนวรับด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด
อืม
นะครับอันนี้คิดว่าไม่น่าจะเห็นนะครับแต่ด้านบนเนี่ยแนวต้านสำคัญยังอยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุด ซึ่งถ้าไม่มีปัจจัยบวกมากๆจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องรอให้หลังเลือกตั้งก่อนนะดัชนีถึงจะอาจจะกลับไปทดสอบระดับ
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดได้นะครับ
ครับรับด้านล่าง หนึ่งพันหกร้อย ต้านด้านบน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดให้ไว้กว้างหน่อยนะครับคุณกิติชาญครับนะ
ครับผม
ก่อนจะมาดูกลยุทธ์การลงทุนสำหรับรายย่อยบ้านเราหลังจากเมื่อวานกลับมาซื้อสุทธิเกือบเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะในฐานะที่เป็นกูรูทางด้านกลุ่มพลังงานนะครับไม่ถามนี่เสียของเลยขอความรู้ระหว่างบรรทัดก่อนครับนะครับเริ่มต้นจากค่าการกลั่นอะไรคือค่าการกลั่นครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ครับผมค่าการกลั่นเราเอาไว้ใช้เรียกในเรื่องของความสามารถในการทำกำไรของโรงกลั่น
ครับ
นะครับเราก็คิดง่ายๆครับโรงกลั่นเนี่ยเอาน้ำมันดิบเข้ามาแล้วก็กลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันสำเร็จรูปที่เราเห็นอย่างที่คุ้นเคยกันก็คือน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะน้ำมันเตาอะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนะฮะมันง่ายๆเลยครับมันคือส่วนต่างนะของราคาผลิตภัณฑ์ลบด้วยราคาของตัววัตถุดิบพูดง่ายๆมันก็คือคล้ายกับมาร์จิ้นทั่วๆไป
ครับ ส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันสำเร็จรูปกับราคาน้ำมันดิบคิดง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมครับคุณกิติชาญ
ได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องดูว่าหนึ่งโรงกลั่นเนี่ยปกติจะมีสินค้าออกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าชนิดขึ้นไป นะเราก็ต้องมาคิดเป็นค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของราคาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอย่างเช่นผลิตเบนซินได้
อ๋อ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีเซล
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ต้องเอาสัดส่วนตรงนี้คูณด้วยราคาขายของแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วก็บวกกันทั้งหมดเลยนะของผลิตภัณฑ์ที่เขาขายทั้งหมดสมมติมีห้าชนิดก็เอามาคิดค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักทั้งห้าผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับคือเอาสัดส่วนคูณด้วยราคา
อืม ครับ อืม
นะแล้วลบด้วยตัวน้ำมันดิบซึ่งจริงๆน้ำมันดิบก็
ครับ
ขึ้นกับโรงกลั่นอีกนะบางโรงกลั่นใช้ได้ถึงหกสิบกว่าประเภทก็มาคิดดูว่าตัวน้ำมันดิบที่เอามาใช้เป็นยังไงบ้างใช่ครับเป็นค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักคิดง่ายๆอย่างที่เมื่อกี้คุณยุทธนาบอกก็คือเอาราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยนะลบด้วยราคาของตัววัตถุดิบก็คือน้ำมันดิบเนี่ย
ค่าเฉลี่ย อ่า ครับ
นะออกมาในส่วนต่างก็คือเรียกว่าค่าการกลั่นยิ่งปรับตัวขึ้นก็จะทำให้ในแง่ของความสามารถในการทำกำไรของโรงกลั่นจะดีขึ้นนะครับ
เอาละครับนี่คือนิยามของค่าการกลั่นเบื้องต้นนะครับก่อนจะถามต่อนะครับขอฟังมุมมองของคุณกิติชาญต่อทิศทางแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกซะหน่อยยังมีแนวโน้มจะทรงตัวในระดับสูงๆแบบนี้อีกนานไหมครับเนี่ยครับคุณกิติชาญ
ครับในช่วงนี้เนี่ยปัจจัยที่ต้องติดตามหลักๆเลยก็คือเรื่องของการเจรจาสงครามการค้ากับการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก ทำไมเจรจาการค้าถึงมีนัยสำคัญก็เพราะว่าทั้งจีนและก็สหรัฐเนี่ยเป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ของโลกเลย
อืม ใช่
ถ้าตกลงกันได้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยดีมานจะกลับมาราคาน้ำมันจะปรับตัวขึ้นได้ในขณะที่ฝั่งของตัวผู้ผลิตบ้างนะครับผู้ผลิตเองก็คือ โอเปก เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะฮะผลิตน้ำมันประมาณหนึ่งในสามของโลก
อืม
นะฮะแต่ถ้าเป็นรายประเทศเนี่ยนะฮะตอนนี้สหรัฐกับรัสเซียเนี่ยนะคู่คี่สูสีกันมาละเป็นอันดับหนึ่งกับสองในการผลิตน้ำมันดิบนะฮะประมาณวันละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านบาร์เรล
อ่า
นะแต่โอเปกทั้งกลุ่มเนี่ยผลิตอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ล้านบาร์เรลนะโอเปกก็ยังถือไพ่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นถ้าโอเปกเนี่ยลดกำลังการผลิตลงถ้ามีการประชุมกันแล้วมีการปรับลดกำลังการผลิตลงอีกนะฮะก็จะดึงให้
ครับ
supply ลงราคาน้ำมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันสองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักที่ต้องจับตาดูทิศทางราคาน้ำมันในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับที่ถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าหลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ของราคาปิโตรเคมีกับราคาน้ำมันเนี่ยตกลงมันเป็นไปตามกันหรือว่ามันสวนทางกันกันแน่ครับคุณกิติชาญ
จริงๆต้องไปทางเดียวกันเพราะว่าถ้าเราเข้าใจกลไกสั้นๆก็คือว่าการที่เราจะผลิตปิโตรเคมีโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะผลิตนะมาจากวัตถุดิบตั้งต้นก็คือน้ำมันนะน้ำมันดิบนะครับ
ครับ
condensate condensate คือก๊าซธรรมชาติที่กลั่นตัวแล้วนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับมาผลิตเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตปิโตรเคมีไม่ว่าจะเป็นทั้งสายของตัวโอเลฟิน
ครับ อ่า ครับ
นะฮะหรืออะโรมาติกก็ตามคือพูดง่ายๆคือสายต้นน้ำหรือปลายน้ำก็ตามคิดง่ายๆครับสมมติเอาน้ำมันดิบมากลั่นกลั่นปุ๊บได้วัตถุดิบปิโตรเคมีตัวนึงที่ชื่อว่าแนปทาแนปทาก็มาผลิตต่อเป็นโอเลฟินทีนี้ง่ายๆเลยถ้าน้ำมันดิบขึ้นราคาแนปทาก็ต้องขึ้นตามพอราคาแนปทาขึ้นตามราคาของตัวผลิตภัณฑ์โอเลฟินเนี่ยนะก็ต้องขึ้นตามกัน
อ่า อ่า อืม
เหมือนเป็น cost push คือต้นทุนผลักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะถ้าราคาน้ำมันขึ้นนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วราคาปิโตรเคมีจะปรับขึ้นตามแต่ก็มีบางครั้งที่
ครับ อ่า ครับ
ราคาปิโตรเคมีอาจจะไม่ได้ขึ้นตามเพราะว่า
อืม
สินค้าตัวนั้นอาจจะมี oversupply ในตลาดโลก
ครับงั้นถามต่อจนจบเลยแล้วกันนะครับว่าแล้วช่วงนี้หุ้นในกลุ่มพลังงานกับปิโตรเคมีถือว่าน้ำหนักสักขนาดไหนในมุมมองจากทาง
ครับ
ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยครับคุณกิติชาญ
ครับช่วงนี้จริงๆเนี่ยถ้าจะเลือกลงทุนผมคิดว่าโรงกลั่นดูเด่นกว่า
โรงกลั่นเด่นกว่านะ
ครับผม เพราะว่าในเรื่องของโรงกลั่นเองเนี่ยมันจะมีมาตรฐานใหม่ขึ้นมานะครับก็คือทางด้านของ International Maritime Organization คือมาตรการที่ควบคุมตัวน้ำมันเนี่ยที่ใช้ในการเดินเรือเนี่ยให้มีซัลเฟอร์ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงกลั่นเองจะได้อานิสงส์ตรงไหนก็คือว่าส่วนใหญ่น้ำมันเตาเนี่ยกำมะถันมันจะเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเรือเดินสมุทรจะโดนบังคับให้จะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันดีเซล
ครับ
แทนนะเพราะฉะนั้นคือโรงกลั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะผลิตน้ำมันดีเซลเป็นหลักอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย spread หรือว่า crack spread คือส่วนต่างของราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเทียบกับราคาน้ำมันดิบจะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
พูดง่ายเลยคือว่าเหมือนค่าการกลั่นเนี่ย
อ่า
นะของโรงกลั่นที่ผลิตดีเซลหลักๆเลยเนี่ยจะสูงขึ้นก็จะดีกับโรงกลั่น
ครับ อ่า
นะครับในส่วนของตัวพวกน้ำมันดิบต้นน้ำเนี่ยอย่างที่เรียนฮะมันยังไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่าต้องขึ้นกับเรื่องของการเจรจากันอยู่
ครับ อ่า ครับ
นะฮะส่วนทางด้านของปิโตรเคมีนะมันก็จะลิงก์กับราคาน้ำมันดิบ
ครับ
นะคือถ้าน้ำมันดิบยังไม่ขึ้นนะปิโตรก็ยังขึ้นลำบากแล้วก็
อ่า ครับ
ที่สำคัญคือจีนคือผู้บริโภครายใหญ่สุดในโลกของปิโตรเคมี
ครับ
ถ้าจีนยังชะลอตัวและยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยปิโตรก็ขึ้นยาก
ครับ อ่าโรงกลั่นเด่นสุดถ้าเทียบกับพลังงานต้นน้ำและปิโตรเคมีนะครับอ่าโรงกลั่นจะดูโดดเด่นมากกว่าในช่วงนี้นะครับเอาละครับกลับมาดูภาพตลาดโดยรวมอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนสำหรับรายย่อยบ้านเราในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ก่อนเลือกตั้งครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ครับ ครับต้องกล้าซื้อเพราะว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะฮะถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดตลาดน่าจะปรับตัวขึ้นได้ประกอบกับในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ Brexit เอ่ยหรือว่า สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งก็มีทีท่าออกมาค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกนะครับ
ครับ
ก็ดูแล้วมันน่าจะปลดล็อกนะฮะในเรื่องของความกังวลนะของตลาดได้ในระดับหนึ่งนะก็เชื่อว่า
อืม ครับ
หลังเลือกตั้งตลาดน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับ
ครับ ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นจากทาง ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยขอไม่เกิน สอง ครับ คุณกิติชาญครับ
ครับตัวแรกเลือก CPALL ครับ
ตัวแรกเป็น CPALL จำกัดมหาชนหุ้นพิมพ์นิยมเลยนะ คุณกิติชาญเลือกอย่างเงี้ยเอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วครับเนี่ย
ครับผม อ่าถูกต้องครับ <laughs> อ่าก็อย่างนี้ฮะ
อ่า ครับ
คือจริงๆต้องเรียนว่า CPALL เองเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเขาได้อานิสงส์นะครับจากในเรื่องของการเลือกตั้งนะซึ่งมีเม็ดเงินสะพัดแล้วก็หลังจากเลือกตั้งก็เห็นได้ว่าหลายๆพรรคการเมืองโค้งสุดท้ายก็เริ่มเริ่มมีนโยบายเรื่องของประชานิยมเข้ามาในการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะปรับเงินเดือนปริญญาตรีอะไรต่างๆขึ้นมาซึ่งถ้ามีการนำมาใช้จริงๆก็จะทำให้ในแง่ของประชาชนเนี่ยในระดับอาจจะเรียกว่าระดับล่างนิดนึงนะฮะก็น่าจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ครับ ครับ อ่า
แน่นอนเลยว่าสินค้าที่จับจ่ายใช้สอยง่ายที่สุดนะก็คือร้านสะดวกซื้อจะได้อานิสงส์แน่ๆ CPALL ได้ประโยชน์ตรงนี้บวกกับการที่ CPALL เองเนี่ยนะฮะจะไปตกลงนะขยายสาขาไปที่กัมพูชาและลาวไตรมาสสองก็น่าจะมีข่าวดีแล้ว
ครับ
นะขยายไปในต่างประเทศเนี่ยโอ้โหยังมีอาณาจักรกว้างไกลที่เขาจะสามารถกอบโกยได้
อืม ครับ
เราก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นเริ่มปรับฐานหลังจากขึ้นไปแปดสิบบาทแล้วย่อลงมาเนี่ย
ครับ
นะแถวเส้นสองร้อยวันตรงนี้น่าสนใจซื้อแล้วนะครับ
เอาละครับ Recommend ซื้อ CPALL จำกัดมหาชน แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้า บาทนะครับ แล้วถ้าจะซื้อรอย่อแถวไหนครับคุณกิติชาญ
เจ็ดสิบสี่บาทครับซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันพอดีเลย
อ่าถ้า แถวแถวเจ็ดสิบสี่
ครับ
บาททยอยเก็บนะครับ อ่าเก็บ
ครับ
เจ็ดสิบสี่ แล้วถ้าเกิดราคามันลงต่อแล้วครับคุณกิติชาญ
ถ้าลงไปต่ำกว่าที่เราคิดว่าต้องเป็นจุดคัทลอสก็คือที่เจ็ดสิบบาทก็สต็อปไปก่อนนะครับ
ครับ ถ้า CPALL ราคาหลุด เจ็ดสิบ บาทขายคัดออกมาก่อนนะครับ อ่าเอาละครับ
ครับผม
ขยับไปถึงหุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับ
ครับก็เลือก CPN ครับ
โอ้โห ไม่ได้คุยถึงหุ้นตัวนี้มาหลายเดือนเลยนะ นะครับ
ครับ
CPN Central พัฒนาจำกัดมหาชนราคามาลงมาเยอะเลยนะ คุณกิติชาญนะ
ครับผม
นะครับ แล้วเด่นตรงไหนครับ น่าซื้อตรงไหนครับเนี่ย
ครับก็น่าซื้อตรงที่คุณยุทธนาบอกว่าไม่ได้คุยมานานแล้วแปลว่าหุ้นมันไม่ได้ลงมาเลยนะฮะไม่ได้ลงมาถึงจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะฮะมันก็ยืนยืนอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับ
ยังไง อืมอืม ครับ อ่า
แต่บังเอิญว่างบไตรมาสสี่ที่ออกมาเนี่ยนะครับอาจผิดหวังจากตลาดคาดเล็กน้อยนะฮะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยนะครับมีการปรับเป้าลงมาหน่อยนึงนะฮะปรับกำไรลงมาเล็กน้อยนะราคาก็เลยย่อลงมานะครับเราคิดว่าราคาตรงระดับนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจเข้าซื้อนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการเปิดศูนย์การค้าของเขาแห่งใหม่ที่มีการ
ครับ อืม ครับ
contribute เข้ามาเช่น CPN นครราชสีมานะครับตัวมหาชัยนะครับตัวภูเก็ตเนี่ยนะที่ทยอยรับรู้กำไรมาปีนี้ก็รับรู้ได้เต็มปีนะครับแล้วก็ที่
อ่า ครับ อืม ครับ
renovate นะก็คือมีการปิดซ่อมอย่างที่คุณยุทธนาไปเดินบ่อยๆเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ่า อ่าอ่า
นะฮะก็จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มเปิดออกมาแล้ว
ครับ
นะฮะพอเปิดออกมามากขึ้นเนี่ยนะฮะแน่นอนรายได้ค่าเช่าจะกลับมา
ครับ
คนจะกลับมาเดินเที่ยวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่น่าจะ
อ่า
unlock หรือปลดล็อกในเรื่องของราคาหุ้นกลับมาได้
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีการร่วมทุนนะฮะปลดล็อกมูลค่าที่ดินของ
อืม
G-Land ที่เขาไปซื้อมานะก็น่าจะมีการขยายธุรกิจไปในด้านของอสังหาริมทรัพย์ที่ไปทำคู่กับตัวโรงแรมดุสิตด้วยหลายๆอย่างเนี่ยอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรับรู้นะครับในเรื่องของรายได้และผลกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะเรายังมองว่าตัวนี้น่าสนใจสามปีข้างหน้าเนี่ยเรามองกำไรเติบโตเฉลี่ยประมาณ
ครับ อืม ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Recommend ซื้อ CPN เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเก้าบาทสลึงครับ
แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ แล้วถ้าจะซื้อรอเก็บเซ็นทรัลแถวไหนครับเนี่ย
ครับ เจ็ดสิบเอ็ดบาทครับ
แถวแถวเจ็ดสิบเอ็ดบาททยอยเก็บนะครับ แต่ถ้าเก็บ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด แล้วราคามันเกิดผิดทางแล้วครับ
ครับก็ stop loss ที่หกสิบแปดครับ
หลุด หกสิบแปด บาทขายคัดนะครับ นี่คือ
ครับผม
สองหุ้นเด่นจากทาง ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย โดยคุณกิติชาญ ศิริสุขอาชานะครับ หนึ่ง CPALL และปิดท้ายด้วย CPN นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ คุณกิติชาญครับ
ครับก็ฝากไว้เลยนะครับว่าวันอาทิตย์นี้อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับนะเป็นสิทธิ์เป็นเสียงของเราเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากทางด้านของ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะ ไลน์ แอดนะครับก็อย่างเดิมฮะวิธีการใช้คือเราสามารถจะค้นหานะครับราคาเป้าหมายแล้วก็ทางด้านของธีมหรือ
ครับ
story ที่เราแนะนำเนี่ยนะครับเพียงท่านกด keyword เข้าไปก็คือ search ชื่อหุ้นเนี่ยนะพูดง่ายๆอย่างเช่นพิมพ์
อืม ครับ
CPALL เข้าไปหรือ ซี พีเอ็น
อ่า
เข้าไป
ครับ
นะแล้วก็ส่งข้อความมันจะมีข้อความเด้งกลับมาบอกว่าเอ๊ะเราแนะนำ
ครับ
CPALL ยังไง ซี พี เอ็นยังไงราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า ครับ ครับ
นะครับน่าสนใจซื้อหรือเปล่านะก็แค่
อ่า
add ไลน์ แอดของ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ
ครับ
ก็ add ที่นะครับเครื่องหมาย at sign นะครับแล้วก็พิมพ์ ซี จี เอส ขีดกลางนะครับ
ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี ที เอช นะครับแค่นั้นแหละนะครับเราก็จะได้ทางด้านของบทวิเคราะห์ดีๆไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
อ่า ครับ บทวิเคราะห์คุณภาพจากทาง ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยติดตามกันให้ได้นะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับ
คุณกิติชาญครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณกิติชาญ ศิริสุขอาชา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนะครับ มาคุยมาให้ความรู้มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ ให้เราอย่าลืมไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และช่วงนี้ครับ ขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 เอาละครับ คุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน